ยังสร้างลำเดินก่อนเดินยังก็ตามสร้างลำใส่เกี้ยนก็ตามบางลาต้องเอาเสียงมาจากท้อง
สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องเที่ยงบ่ายๆครับ
เยี่ยมเยี่ยมแม่เจี๊ยบพูดได้ถูกมาก
วันที่สามของการปล่อยเพลงแล้วครับผม
แต่ไม่เจ็บวางไหน ร้องกับพี่แก้ว
แสน ยอดวิวเท่าไหร่แล้ว
คอปเตอร์จะเขิน
แสนสามแล้วพี่น้อง โอ้ยสวรรค์หลาย
เข้าถึงอารมณ์สิเขินจะไหนอันกับผู้เบาน้ำกีบแม่ไม่เจี๊ยบมันบ่แม่นเขินเนี่ยเขินนี่สอบไม่ผ่าน
อืม
ผู้เบาต้องกระยิกกระจอยไปต่อยหน้าต่อยหลัง
อืม
สิเอาเขาเป็นเมีย
คุกับเขา
แต่ผู้เขาเป็นเมียเขาบ่เอา
ครับ
โอ้ผู้เขาเป็นสาวเขาบ่เอาเพราะว่าเขาบอกว่าเขามักคนตัวกำตัวดำแต่เขามีสามีอยู่แล้ว
ครับ เขามีสามีอยู่แล้ว
นี่ตัวกำตัวดำดิ
ผู้นี้สิเป็นแบบว่าใส่ชุดเพชรเหลื่อมยาบๆได้ตอนถอดคาบสิเด้ไม่เจ็บ
สักทอง
ตอนถอดคาบก็สิมาหาจีบเอาเมียเขามาลองใจเมียเจ้าของก็ว่าได้แม่นบ่ครับ
พี่เสียงพี่แก้วใสเหมาะกับน้องคอปเตอร์จ้า
จ้า
อัน
ตี ตีเอาแต่โกเจ้าของ
แม่นอยู่แต่ว่ามันต่างไว้ไหม
ครับ แม่น
หยุดนะ
เออ
ห้ามพูดถึงปู่กับย่านะ
เออ
ห้ามพูดถึงคนอื่นนะ
<chuckles>
พูดกับใครนะ
เข้ามากับแม่ใหม่
เออแม่ใหม่ก็ก่อนพี่มาร์ค
ครับ
ก่อนพ่อมาร์คอีก
<laughs>
ตีเอาแต่โกเจ้าของตาซังคัก
ทั้งแชร์ ทั้งเชียร์ทั้งไล่ให้น้องเขาโอ้ยขอบคุณนะขอบคุณครับ
คุณปู่ไม่ถูกใจสิ่งนี้ปะล่ะ
อะไรนะ
แม่เจี๊ยบว่าปู่ไม่ถูกใจสิ่งนี้ <laughs>
เด็กน้อยกับเด็กน้อยตอนนั้นมันจึงหวานแหววตอนนั้น
อุ้ยให้หนูอายุยี่สิบก่อนแล้วจะไปเล่นคู่กับพี่แก้วกันได้สนะพี่แก้วก็ยี่สิบสี่พอดีประมาณนั้น
เออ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 เอายี่สิบจังเหรียญจังสมหนึ่งเพราะตัวจะสูงมากนะคอมพิวเตอร์จะสูงขึ้น
ป๊าดยี่สิบ อีกสี่ปี อีกสี่ปีหนูสิบ่เฒ่าก่อน <chuckles> หนูก็น้องพี่ น้องก็น้องแก้วปีหนึ่งเนาะ
ไม่ไม่อยากทำเพลงนี้มากนะ
แม่นครับ ต่อไป
อยากทำเพลงนี้มากเพลงคู่
ไปทำเป็นเวอร์ชัน
เวอร์ชั่นเวอร์ชั่นใหม่
ไป
หวานๆ
แล้วก็ดนตรีใหม่นะทำดนตรีให้ดีเนี้ยบเลย
พ่อ ไปพ้อกันอยู่อันอยู่มื้อไปเล่นบ้านแม่แพ้วเนาะจะอันจั่งใดมื้อนั้นตอนนั้นว่ามื้อเดือนมกราน่ะบอกว่าอายุสิบหกปีจั่งใดมาไวกะด้อกะเดี้ย
เขาสิบแปดแล้วค่ะ
ไป
แก้ว
คอปเตอร์ก็อายุทันคอปเตอร์ทันได้ขึ้นจักเม็ด
เออเจ้าของอายุสิบสองปีนึงตอนนั้นสิบเอ็ดปีสิบสองปีนี่แหละ
ยังนะครับ
ตอนไปเจอเจอปู่ครั้งแรก
สิบสามนะ
สิบสามจังได
สิบสองสิบสองย่างสิบสาม
บอดีสิบเอ็ดสิบสอง
สิบสอง
บอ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 
อาซิมอนตัวหน่อยอย่างเห็นไหม
รอคือปู่บุญเขาจะว่ารอคือปู่ขอบคุณเนี่ยมันบอกอ่านจักเทีย
ขอบคุณครับ
พี่น้องมันบอกอ่านแหมทำอย่างลูกทำสองเวอร์ชัน
แม่แม่ต้องเรียกพี่แก้วนะครับผม
อืม
เอาไม่เกี่ยวว่าทำทำทำสองเวอร์ชัน
นั่น สองเปอร์เซ็นต์
ยอดวิวแมนแมนไม่เกี่ยวเพราะว่าเนี่ยจะวางสเต็ปแล้วจะเอาน้องไปแล้วครับสร้างดนตรีใหม่แล้ว
อืม
บุญคุณปู่วียังตุ่ม
มาสอน มาสอน <coughs>
ผิดพลาดแต่หลังผมเปลี่ยนบ่ได้
เสื้อสวยมาก เสื้องามคัก สีมันส่งคนนะครับเนี่ย เสื้อสีสวยมาก สีขาวแล้วมันเฮ็ดให้คนผ่องขึ้นมาเลย
โอ้แต่ว่าก็เป็นตาคิดหนักอยู่เดะ
เป็นหยังครับ
อันเวลาอัด เอ็ม วี เนี่ย
ครับ
อันสิไปอัดเรื่องอันอะอันนี้แหมสังทองร่องใจนี่แหม
ครับ
เป็นตาเป็นตาคุ้มยากนะ
เป็นหยังครับ
นี่
สมมติปู่ไปขอไปธุระแป๊บเดียวนะกลับมาเสร็จแล้วครับปู่
<laughs> เออ
ไม่เสร็จ
เหรอ ไม่ หนู
ปู่ก็เอาใหม่อยู่ดี
หนูต้อง หนูต้องให้ปู่บิว
ใช่
ปู่ต้องควบคุมเอง
เห็นบอลแต่ท้ายเนี่ยปู่ได้บิ้วเอา
แม่นครับ
เขาว่าอยู่ตอนทุ่งหน้าเนี่ยสามชั่วโมงกับบ่แล้วใช่ไหม
แล่นแล้วแล่นอีกเนาะ
เล่นเหาะอยู่ทุ่งหน้าใครตะบตกน้ำเขาว่า
<laughs> ว่าไป
ครับแมนแมน
อืม ยอดวิวเท่ากันเลยนะครับ สองเพลง
ฮะ
เพลงพ่อมาร์คกับเพลงคอปเตอร์ยอดวิวเท่ากัน
โอ้
แค่ จะจะเท่ากัน
ตอนนี้
ใช่ คอปเตอร์แสนสาม พ่อมาร์คแสนสี่
บ่
แม่นครับ เปิดวนอยู่นี่ล่ะสองเพลงพี่น้อง
จะได้กับท่าน
แม่นครับ โอ๊ย เลิศแรง
แต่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 
ห้อยมือพอ
เขาเพิ่นเขียนว่าไงลูก
สาย ทำขอห้อยถ้าร้องถ้าร้องกับน้องอาอายดังแน่ค่ะ
ผู้วี
นั่น
นะครับน้องอาอายเยอะครับคุณปู่ครับ
ลองกับว่าอายตี
บ่น้องโหดพออนุญาต
อืม
น้องก็เป็นผู้ชายนะอยากได้เสื้อมาเป็นที่ระลึกครับ
อืม
ตัวละเท่าไหร่
ติด ติดต่อแม่เจี๊ยบนะครับ แต่ไม่ ไม่ ไม่รู้ว่าตัวเท่าไร
บอกต้องถามแม่เจี๊ยบครับ
ต้องต้องถามแม่เจี๊ยบ ร้อง หนูร้องได้ไหมนี่เพลงพ่อมาร์คนี่
หืม หืม หืมหืมหืม
วันไหน วันไหนพ่อมาร์คไม่มีเสียงหนูสิบ่ได้ช่วยติ <chuckles>
อย่าว่าแต่ว่าแต่มือคีย์บอร์ดป่วยหรอกปู่ก็เล่นแทน
เออ
เราต้องดูกระแสนะ
ปู่ไม่มีเสียง ปู่ไม่มีเสียงหนูก็ร้องช่วย
พี่แก้วมีกระแสครับ
<chuckles> เสียยัง
กระแสเรื่องความสวยความงาม
โอ๊ย อยากได้แต่นางเอกแก้ว งึดหลาย ตาหน่ายเดะเนาะ ให้เขาไปมีอนาคตที่ดีเถอะนะ <chuckles>
พี่อาร้ายมากพี่อาแรงมากนะลูก
<laughs> หยอก
แค้นกับบ่หวงเดะคันให้ฟาดคน
สืบฮอยรักษาสังวาสลำประจำถิ่น
ลองกับพระอายพลังบวกเยอะค่ะ
น่ะ
เขาเอาคำนี้เขาเอาไปพูดกับผู้เฒ่าค่ะ
บอก
อืม
ลูกชายนี่เนี่ยลูกชายคัก
อันผู้สูงอายุอยู่ข้างข้างหนูครับ
ใคร
<chuckles> ว่าใคร
ว่าใคร
ผู้สูงอายุหรือว่าผู้แก่ครับ
ว่าดี ๆนะ ว่าดี ๆ นะ
อยู่ข้างๆหนูนะครับผู้สูงอายุกับผู้แก่
บาดีดี
นี่ครับผู้สูงอายุผู้แก่ เป็นอย่างนี้ครับ
ยังยัง ยังบ่ฝ่าว ปูยังบ่ฝ่าว
ผู้สูงอายุวัยกลางเขาเรียก วัยกลางคน
ปูไปไหนปู
นั่นคุณปู่ลุกหนีหนูอีกแล้วสิ
หนูต้องลงด้วย
คุณปู่ไม่ปลื้มหรอว่าที่หนูเรียกคุณปู่ว่าผู้ผู้สูงอายุ
ปูเข้าห้องน้ำหรือเปล่า
ปู่ไม่ปลื้มหรอ
ไหนโชว์เสื้อสิ
ฮะ
โชว์เสื้อโชว์เสื้อ หน้าใครนี่ หน้าใครอ่ะ
หน้าลิง
ไม่เห็นเหมือนหนูเลย
หน้าลิง
เหรอ แต่ว่าน่ารักกว่านะ
ตัวจริงน่ารักกว่า
แล้วเอ้ยหย่องแต่เจ้าของ หย่องเจ้าของดีดี เมื่อคืนเป่าแคนในหมอลำล่ำได้นี่พี่น้องเมื่อคืน เมื่อคืนเป่าแคนในหมอลำล่ำพี่น้องครับเก่งครับ
แม่นว่าแสดงเนาะ ปั๊บปิดปิดปั๊บ
<laughs> ไปครับจะไปธุระแล
ไปเคลียร์งานว่าจะสั่งข้องอะไร
ว
เอาเอาลงลงไลน์
โอเคครับ